ยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองไทย คุณสเตซี่ มาร์ติน เจ้าของช่อง สเตซี่ มาร์ติน ที่มักจะทำคลิปบอกเรื่องราวความประทับใจในประเทศไทยและวัฒนธรรมไทย ผ่านช่องทางวิดีโอของเขาอยู่เสมอๆ และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สเตซี่ก็ได้ใส่เสื้อเหลืองเข้าร่วมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี งานพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม โดยทางขบวนพยุหยาตราทางชลมารคด้วย โดยในตอนต้นคลิปเขาบอกว่าเขาตั้งใจใส่เสื้อสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์บรมราชาภิเษกเพื่อมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะ และเขาก็ชี้ไปที่อกให้เห็นชัดเลยว่าเขาตั้งใจมางานนี้จริงๆ โดยบอกว่า สำหรับใครที่ยังไม่รู้ สีเหลืองนี้เป็นสีของพระราชา และวันนี้ผมใส่เสื้อที่มีโลโก้เกี่ยวข้องกับพระราชาของไทย ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ไม่ไกลจากพระบรมมหาราชวัง ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ผมมาอยู่ที่ตรงนี้ เพราะวันนี้มีสิ่งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น ผมมาดูเรือพระราชพิธี ซึ่งพระราชาของประเทศไทยได้เสด็จประทับมาบนเรือนั้น ซึ่งในหมายกำหนดการระบุว่าเป็นเวลาสี่โมงเย็น คุณสเตซี่อธิบายว่าเขาอยากมาร่วมรับเสด็จ อยากจะมาเห็นพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยกับตาตนเอง ซึ่งเขาก็ได้ถ่ายให้เห็นบรรยากาศก่อนการเข้าชมพระราชพิธี ได้พบปะพูดคุยกับคนไทย ได้รับรอยยิ้มและความเป็นมิตร นอกจากนั้นยังเล่าถึงบรรยากาศโดยรอบว่า พวกเราทุกคนที่นี่ใส่เสื้อสีเหลือง สัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก ซึ่งโอกาสเฉลิมฉลองดังกล่าวนี้ ก็นำพาพวกเรามาอยู่ที่นี่ ดูเสื้อของผมชุ่มไปด้วยเหงื่อ แต่ก็รู้สึกโชคดีมากที่ได้มาอยู่ที่ตรงนี้ แค่เปียกนิดหน่อยแต่มันโอเค โดยคุณสเตซี่ได้มาถึงบริเวณท่าช้าง และพยายามจะหามุมเพื่อที่เขาจะได้เห็นขบวนเรือได้อย่างชัดๆ โดยมีคนไทยได้ให้คำแนะนำและบอกถึงกำหนดการงานราชพิธี โดยคนไทยได้ถามคุณสเตซี่ว่านี่เป็นครั้งแรกของคุณเลยหรือเปล่า โดยเขาตอบกลับว่าใช่ เป็นครั้งแรกของเขา และได้คุยกับคนไทยว่า ผมได้ยินมาว่างานแบบนี้นานๆจะจัดทีใช่ไหมครับ ซึ่งคนไทยได้ตอบว่าใช่ งานพิธีแบบนี้นานๆจะจัดครั้งหนึ่ง จะต้องมีเหตุสำคัญสำคัญเพื่อฉลองเท่านั้น ซึ่งครั้งล่าสุดที่จัดก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในหลวงรัชกาลที่สิบ
สุวรรณหงส์ ทรง หอย งามชนชอยลอยลาง สิ้น
เมื่อคุณสเตซี่รับชมขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคจบลง คุณสเตซี่ก็อธิบายว่า นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาเกี่ยวกับพิธีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย มีขบวนเรือพระราชพิธีกว่า ห้าสิบ ลำ ทั้งหมดเป็นเรือโบราณที่ล้ำค่าของชาติ เป็นมรดกทางวัฒนธรรม เหตุการณ์นี้เกิดเพียง สิบหก ครั้งเท่านั้นในช่วง เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา วันนี้เป็นวันที่พิเศษจริงๆ ที่ผมได้เข้ามาร่วมอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมดีใจจริงๆ ซึ่งครั้งหน้า จะอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ครั้งนี้ผมได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย และรู้สึกอินกับมันจริงๆ ซึ่งคุณจะต้องมาเห็นสิ่งเหล่านี้ด้วยตาตนเอง ผมเห็นพระราชาด้วยดวงตาของผมเอง มันทำให้เลือดในกายของผมพุ่งพล่านมาก ซึ่งคนที่ได้รับชมคลิปของสเตซี่ส่วนใหญ่ก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมและขอบคุณคุณสเตซี่ที่แสดงออกถึงความรักในสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวมาอย่างดีด้วยการตั้งใจใส่เสื้อสีเหลืองมา และการเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีในคลิป รวมถึงถ่ายทอดบรรยากาศการแสดงความจงรักภักดี แบ่งปันให้เพื่อนๆชาวต่างชาติของเขาให้เห็นอีกด้วย
ชอย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ